ด้านหนึ่งความร่วมมือระหว่างไทยและกัมพูชานะคะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยและกัมพูชาบรรลุความเข้าใจค่ะในการประชุมร่วมกันเรื่องคณะกรรมการทั่วไปชายแดนไทยและกัมพูชาครั้งที่ เก้า นะคะมีความพยายามที่จะขยายความร่วมมือในหลายๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานของหน่วยงานด้านความมั่นคงการขยายผลการปราบปรามยาเสพติดและให้ความร่วมมือกันในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ โดยหัวเรื่องสำคัญในการประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปครั้งที่ เก้า ที่จังหวัดจันทบุรีระหว่างพลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาและพลเรือเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีกลาโหมไทยประธานร่วมในที่ประชุมได้เน้นในเรื่องการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการทหารของกำลังพลตลอดแนวพื้นที่ชายแดน หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งในพื้นที่เพื่อให้เกิดความมั่นคงและสงบสุขในพื้นที่ชายแดนร่วมกันเก็บกู้กับระเบิดขยายความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายในการปราบปรามยาเสพติดร่วมกัน ร่วมมือในการป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางบกและทางน้ำและขยายเวลาเปิดปิดด่านชายแดนสนับสนุนการค้าและการท่องเที่ยวของประชาชนในพื้นที่
ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบความร่วมมือภายใต้กรอบคณะกรรมการ GBC ที่จะป้องกันและปราบปรามการทำผิดในรูปแบบต่างๆในบริเวณพื้นที่ชายแดน รวมทั้งการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย และการก่ออาชญากรรมด้านข้ามแดนที่ผิดกฎหมายต่างๆ ตลอดจนการส่งเสริมความปลอดภัยทางทะเล ทั้งนี้การบังคับใช้กฎหมายและขั้นตอนการปฏิบัติจะอยู่บนพื้นฐานด้าน มนุษยธรรม
ระหว่างการแถลงข่าวพลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชากล่าวถึงผลการประชุม GBC ในครั้งนี้ว่าสะท้อนให้เห็นอย่างดีถึงความต้องการของทั้งสองฝ่ายให้เกิดสันติภาพและความสงบสุขตลอดแนวพื้นที่ชายแดน พลโทวรวิทย์ ดรุณชูเจ้ากรมกิจการชายแดนกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยระหว่างการประชุมไม่มีการนำปัญหาบนเขาพระวิหารขึ้นหารือเนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งคาดว่าศาลจะมีคำตัดสินในช่วงปลายปีนี้ต่อคำร้องของกัมพูชาให้ตีความคำตัดสินคดีปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า พร้อมกับเสนอให้ศาลใช้แผนที่ระวางดงรักหรือ Annex วัน อัตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน เป็นเส้นเขตแดนบริเวณรอบปราสาทพระวิหาร